สวัสดีค่ะ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาวัดอาจารย์ตีค่ะ อาจารย์ธุดงค์นะคะ เพิ่นก็ให้เลขเขามาหลายงวดแล้ว ก็มา ฟังความฝันไปนำกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเว้าความฝันให้ฟัง ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดค่ะ
โอ้เห็นอยู่หัน
เออให้ ลูกเบิ่งเอาแล้ว
อืม แล้วอีหยังมือเป็นอีหยังกันน่ะนี่ตัวเลข
มันสิเป็นหยังมันสิเป็นแปด
แส เป็นแดงๆนั่นบ่ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแล้วกันนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็ห้า แปด
มองมองมองใดคะอาจารย์
หายแล้วอันนี้เจ็ด
อ๋อเจ็ดแต่ว่าแปดยังคงอยู่เด้เห็นอยู่นะคะแปด แปดเห็นอยู่
อันนี้ห้าหายอยู่เพิ่ง
หาอยู่เทิง
เป็นจังสีมันสีจางแล้ว
อ๋อ
แปด อันนี้เจ็ดมา
ค่ะ โอ้เห็นอยู่ค่ะอาจารย์
นะอาจารย์
เริ่มแต่เป็นตะมือเหิงค่ะอาจารย์
ฮะ
เป็นตะมือเหิง
อาจารย์เบิ่งเบิ่งไม้นะคะ
อันไหน
อยู่มือ
อยู่มือ
เป็นว่างหนึ่งอันเด้
วังหนึ่งหันบอก
เออ
ไม่คือสิได้ผู้เดียวแต่วังหนึ่งหัน เขาเจ้าบ่ได้เห็นแม่นบ่
โอ้ย
บ่ค่ะว่าท่านมีไผเห็น
บ่ทันมีคนเห็น
อ่ะอันนี้ว่าเป็นสามที่บานนี่ดิ
ค่ะ
ดิ
อืม เบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่าเป็นวังหนึ่งหันบ่ทันได้มีผู้ใดเห็นเนาะเฮาสองคนเห็นเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้เบิ่งเบิ่งนี่ของปูแล้วเป็นสี่หาที่มัน
โอ้โอ้นี่นี่
เออ
เห็นเลขเห็นเลขสี่ชัดอยู่ค่ะ
นี่ห้าห้าห้าเฮ็ด นี่เห็นห้ากับห้าอยู่เนี่ยค่ะตรงนี้ตรงฝ่ามืออะ
เอาที่แปด
นั่นเนาะเป็นห้า
ค่ะ
โอ้ยพอแล้ว
<laughs>
เอาอาอาจารย์ฝันว่าลมมามาลือถือเท่าเป็นจังไดค่ะ
บ่ฝันแล้ว
เป็นเหตุการณ์จริงอะแล้ว
เป็น บ่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์เราเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยัง
ก็ร่วมเข้าเจ้ามารับส่วนบุญไว้เฮาสวดมนต์อาจารย์สวดมนต์ทำวัดเมื่อวานนี้สวดมนต์ทำวัดอยู่ป่าช้า
ค่ะ อืมหมู่บ้านนี่เนาะ ค่ะ
อาจารย์ไปแผ่เมตตาสร้างบารมี
ค่ะ
แล้วก็ให้พวกญาติโยม บ่แม่นว่าอาจารย์จะไปเอาฟอดเก่งมึงเก่งเงินใส่ผีมาหากูดูบ่แม่นนี่อาจารย์บ่เอาอาจารย์เป็นพระอาจารย์ต้องหนึ่งปลดปล่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าอันอันเรียกบ่เรียกแล้วแต่พวกโยมสิเบิ่งเอาดิ เพราะว่า
แต่ว่าที่เห็นตัวเลขนั้นอยู่พระพุทธรูป
พระพุทธรูปบวช โยมพระเจ้าไปเห็นสันดอกพระพุทธรูปที่ว่ายืนนั่นล่ะ
เออ
บ้านนี้มีโยมมันอันนั้นมาอยู่ในภาพว่าเขาเห็นยังบ่ยืนตึงมึงอยู่ว่าซั่นว่า
เดี๋ยว
ว่าอาจารย์บ่ฮู้ดอก
อืม
ว่าอาจารย์ปลุกผีบ่เป็นดอกอาจารย์มีแต่เอิ้นคนกินข้าวเป็น
ค่ะ อืมหมู่บ้านนี่อาจารย์ไปสวดแผ่เมตตา
สวดเมตตาแล้วอาจารย์เป็นพระเนาะ
อืม
บ่แม่นอาจารย์สิไปครับไปนั่นนี่
ค่ะ อืม
อาจารย์เป็นพระอาจารย์ก็ไปสวดมนต์อาจารย์ก็เอาแตะพุทโธธัมโมสังโฆนี่ล่ะ
ค่ะ
แนวครูบาอาจารย์อาจารย์ว่าอันลูกเอ้ยสวดมนต์แล้วให้เขาป่าช้าเด้อเอาป่ารุกขมูลเป็นมูลต้นไม้ใหญ่เป็นมูลนะลูก พิจารณาซากอสุภะ
ค่ะ
ไตรลักษณ์ของสังขารนครศรีแมน
อืม
แม่นว่าล่ะ
ค่ะ
ไปเฮ็ดจังซั่นตัดหยังตัดกิเลสในข้อกลาม เพราะว่าจิตเฮามีสิทธิ์หลงได้เพราะว่าล่อแหลมมันหลาย
อืม ค่ะ
เฮาไปเบิ่งจังซั่นร่างกายเป็นตูดปูนตีนปีนโอ้มันเน่ามากก็เป็นจังซี่ตัวนี้มาไปเบิ่งจังซั่น
ค่ะ อืม
บ่แม่นว่าปู่ไปอวดอุตริเด้ปู่ย่างตีนเปิ้มเดินธุดงค์อยู่นี่ที่ให้หมู่โตเห็นนี่ตัวสิได้มาเป็นอาจารย์ตีปู่ก็เอาจังซั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว้าย มันต้องเอาทั้งลม เอาทั้งฝน
ค่ะ
เอาทั้งฟ้าร้อง
ค่ะ
เออแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ ลมมา
ฝนมา
ฝนมา
ฟ้าฮ้องมา
ฟ้าฮ้องฟ้ามืดครึ้ม
อืม
มาพร้อมกันนั่นแหละคือว่าปฏิบัติธรรม
อ๋อ
เออ
ค่ะ
อริยัตมาพร้อมเลยวินัยได้ ปฏิบัติได้ แม่นมีแต่เว้าซื่อๆบ่อันเฮ็ดบ่ได้ว่าจับจอบจับเสียมเออเศร้าข่อยบ่เอาน้ำแนวนั้นข่อยบ่เอาน้ำ
อืม ค่ะ
<laughs>
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เว้ยหมู่ลูกเห็นว่าซั่นปู่ไปเกือบบ่ใส่เข้าป่า
โอ้คันเอ้า ก็คันเป็นจั่งซั้นก็สิบ่แล่นป่าราบไปสิคะ
ค่ะแม่น
สิมาเรียนหยังข่อยบ่ได้ไปนั่นแหม
<laughs>
เป็นพระย่านผีก็ตายที่แม่เราเหลียวข่อย
<laughs>
ผมว่าผมว่าน้ำไผ
ค่ะ
หนึ่งเราไม่เบียดเบียนใครให้เราให้ให้เรา
ค่ะ
ให้รู้ตนเห็นตน พยายามอย่าเบียดเบียนคนอื่นให้มีพรหมวิหารสี่ เห็นปูไปนั่งยุ่งกัดปูบ่
บ่กัดเดะล่ะปู่เนาะ
นั่น
แต่ว่าคนอื่นตอมพึ่งๆอยู่เดะยุง
เทิงเสียงฮ้องขอแหน่ขอแหน่
เราต้องทำใจเฮาให้บริสุทธิ์ให้มีความเมตตาสูงน้ำเย็นนั่นนะลูกเอาเลยเอาเลยลูกเออเอาเลย เอาเลย นั่นเห็นบ่ พี่ข่อยอยากกินน้ำเย็นข่อยให้กินดิ
ค่ะ
ข่อยบ่บ่หนึ่งอย่า
ห้ามเอาของพระไปกิน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังอันทีมงานเดียวกันได้ลูกใช่
<laughs>
เออ
แต่ว่าเว้าพื้นว่ากลับมาแล้วก็บ่ได้นิมิตบ่ได้ฝันหยังแม่นบ่ค่ะอาจารย์
บ่ได้ ก็บ่ได้นิมิตหยังก็ คือว่าการเราไปเฮ็ดจั่งซั้นหนึ่งอาจารย์ไปแผ่อาจารย์ก็ สวดมนต์คือว่า สร้างบารมีก็คือว่าควรสร้างบารมีสร้างอะไรก็สร้างให้อาจารย์แหน่แล้วก็ทดแทนข้าวปลาอาหารญาติโยมแหน่
ค่ะ
ที่ได้ร่วมทำบุญให้อาจารย์ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นได้อานิสงส์นำค่อยสิแม่น
ค่ะ
เออ นั่นล่ะคือการว่าคำว่าพระ พระอยู่ที่ใจแต่ว่าอาจารย์เป็นคนพูดโผงผลาง อาจารย์สิมักเฮ็ดตัวคือบ้า ผู้ใดมาซ่าอาจารย์เป็นบ้าหมดปีเด้
บ่ต้องซาแม่นบ่ค่ะ
หวยซ่าอาจารย์ก็เป็นบ้ามันปล่อยแล้ว เอาเขาคนบ้าอาจารย์เป็นบ้าผู้ใดเป็นบ้าเอา
<laughs> ก็ผู้ซา <chuckles>
ก็ผู้ซ่านั่นแหล้วเป็นบ้าอาจารย์อาจารย์ไม่ซ่าไปดิอาจารย์บอกเราอาจารย์พิมพ์ไปดิ
ค่ะ ค่ะ ผู้ซาเป็นบ้า เพราะว่าอาจารย์เว้าแล้วอาจารย์ลืมไปเลย
เออ วัวข่อยบอกว่าเจ็บใส่ใจข่อยแล้วข่อยบ่ได้ไปด่าไผแหม
<laughs> ค่ะ
อาจารย์ก็ไปของอาจารย์ทั้งสี่หนึ่งเราอย่าไปยุ่งสิทธิของส่วนบุคคลแล้วแต่ใครจะทำอะไร
ค่ะ
เราจะไปแบกกรรมคนอื่นให้มันหนักหัวเรา
ค่ะ
เราเฮามีหน้าที่ทำมาหากินเฮาทำไป
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะอาจารย์
ผู้ใดสิมาจับผิดข่อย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 บ่เว้านำดิข่อยย่างหนีเข้าป่าพุ่นดิสิว่าโตข่อยข่อยก็ของข่อยข่อยเฮ็ดจั่งซี้ของข่อย หมู่เจ้ามีหน้าที่ของหมู่เจ้าหมู่เจ้าก็เฮ็ดไปต่างคนต่างทำมาหากินเฮ็ดจั่งใดโลกมันสิสร้างสรรค์บ้านเมืองสิสร้างสรรค์พูนไปพูน
ค่ะ ค่ะ
การเมืองข่อยบ่เอานำข่าวข่อยก็บ่เบิ่ง เพราะว่าข่อยบ่มัก ข่อยมักไปตรงๆจั่งซี้มักสร้างตายแล้วข่อยบ่ได้สร้างนี่
<laughs> อืมค่ะ
ข่อยสิพาลูกศิษย์ข่อยรอพระเฮ็ดหยังเฮ็ดของนงหงน้ำไป
อืม
อืม
นี่ YouTube จั่งซี้ข่อยก็รีตวนอันมาข่อยก็ให้ไทย
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
เออข่อยก็บอกให้รักษาศีลข่อยบอกแล้วศีลห้าข้อนั่นน่ะ
<laughs>
ค่ะ
บอกคักบอกแน่
ข่อยบ่ได้บอกข่อยบอกให้เจ้าถือศีล
<laughs> ค่ะ
เออผู้ฮักข่อยมีผู้ซังข่อยมีเขาสิมาเมียนเมาข่อยแล้ว
ค่ะ <laughs>
มา แม่นบ่
อาจารย์ก็เว้าดีเนาะ
อาจารย์เว้าดีแต่ลูกศิษย์เราก็หลาย
<laughs>
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เบิ่งกดตัวพุ่นเตรียมแล้วพุ่นข่อยข่อยบ่ได้ย่างไผดิ
เออกดอา เอออาจารย์สิไปต่อแม่นบ่มื้อนี้
ข่อยสิมาย่างหาเขาป่าเขาพงเขาพงข่อยตัว
อืม ค่ะ ย่างหาข้าวพงเขา
ไปเอาตัวเด็ดเด็ดมาเด้อค่ะอาจารย์
ค่ะ
ว่าอย่าสิไปคิดจังซั่นแหมข่อยไปนั่นแหม
ได้แล้วล่ะเลย
ไปโปรดสัตว์เนาะ
<laughs>
อยากถูกเลขพากันเฮ็ดบุญหลายๆต้องเป็นผู้ให้ก่อนมันถึงจะได้รับ
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าหมู่เฮาสร้างกรรมมาเท่าใด วะ
กำ
บ่แม่นถือไปถือศีลแปด
สร้างบุญมาหลายก็ว่าแหน่อาจารย์
เฮาคำว่าสร้างกรรมมาหลายกรรมเฮามันปิดมันบังเฮา
<laughs> โอ้แม่นอยู่
เพราะว่าถามว่าเฮานั่นน่ะมีแสงพระพุทธพระธรรมบ่มีแต่ว่ารากเหง้าอวิชชามันปิดตัวเฮาอยู่
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะอาจารย์
ความมีมานะความอันนั้นยิ่งยโสโอหังมันยังมีอีกหลาย
แม่นค่ะ
ไปจะเปรียบคือจังอาจารย์นี่ลมพัดไผ่แม่นลมพัดตึงนี่เลยอันนั้นมันเพ่ง
อืม
ลมพัดไผ่
ลมพัดตึ้งมันก็ล้มตั่วเนาะอาจารย์
โอ้ ลมพัดตึงเพ่งตัว
<laughs>
เพลง <laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลายไม้ไผ่บ่
ค่ะ
ค่ะ
ลมไปทางไหน
ไป ลมไปทางไหนก็ไปทางนั้นแหล้วปลายไม้ไผ่
เออก็ไปจังซั่นตัว
ค่ะ ไปนำลิ่วลมแหล้วค่ะ
เออไป ไปได้เบิ่งน้ำไหลบ่
อืม เราเราบ่ได้ต้านมันแม่นบ่ค่ะ
เออเบิ่งน้ำไหลบ่
เบิ่งค่ะ
ข้าไปต้านมันเป็นจั่งใด
ต้านมันก็บ่ไปแหล้วค่ะ
เออไปตามน้ำล่ะ
ไปตามน้ำ
เฮาเฮ็ดอีหยังใดชีวิตเฮาสิเป็นสุขแต่ว่าเฮาอย่าไปเฮ็ดที่ทางมันสิผิด
ค่ะ
เฮาบ่ไปทิ่มไปแทงไผบ่เป็นหยัง
ค่ะ
ไปตามภาษาเฮานั่นล่ะ
ค่ะ
คันผู้ใดเว้าให้เฮาแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยเขาเว้าโลดแผ่นดินแผ่นดินเขาสูงแม่นบ่ล่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ก็ส่ำเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
นั่น
ค่ะ
โทรศัพท์เข้าอีกแล้ว
เอาเอาพ่อพ่อเมีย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 ร่มเขาท้อง
ค่ะนมัสการ
ไป
<laughs>
ค่ะ
ไปไป
นมัสการค่ะ <laughs>
บ่ได้ไล่ที่นี่ใจเห็นหน้ากูเด้อ
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ล่ะ